สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวโปรเจคเตอร์ Epson นะครับ ตัวใหญ่แสงแรงความละเอียดระดับ Full HD เลยนะครับ ตัวนี้สมัยก่อนนะครับ ใช้ในการฉายในโรงภาพยนตร์ได้เลยนะครับ หรือเอาไปฉายหนังกลางแปลงจอใหญ่ๆนะครับ ขนาด สิบแปด เมตรได้สบายเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Epson Projector EB หนึ่งเก้าแปดห้า WU นะครับ ความสว่าง สี่พันแปดร้อย ลูเมนนะครับ ความละเอียด หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันสองร้อย หรือว่า WUXGA นะครับ หรือว่า Full HD นะครับ ในส่วนของความคมชัดนะครับ หรือว่า Contrast Ratio นะครับ หนึ่งหมื่น ต่อ หนึ่ง นะครับสำหรับเจ้า Epson ตัวใหญ่แสงแรงตัวนี้นะครับ ราคาตอนเปิดตัวมาใหม่ๆนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้า Epson ตัวนี้นะครับ แต่วันนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับนำมารีวิวเสนอขายนะครับ ในราคาแค่ สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เอาละครับ ไปลองเครื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับ มาลองเครื่องโปรเจคเตอร์แสงแรงแสงแจ่มกันเลยครับ Epson EB หนึ่งเก้าแปดห้า นะครับ Full HD นะครับ สี่พันแปดร้อย ลูเมนครับตัวนี้ มาดูมาทดสอบกันเลยครับคุณผู้ชมครับว่าความแจ่มความสว่างนั้นจะคมชัดสักแค่ไหนกันนะครับคุณผู้ชมครับโน่นแหละครับ เปิดแล้วครับ เปิดเครื่องแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวมาทดสอบเล่นไฟล์ภาพยนตร์กันเลยครับ โปรเจคเตอร์ระดับ Full HD นั้นจะสว่างดีสักแค่ไหนมาดูกันเลยครับคุณผู้ชมครับอ่ะมาดูกันเลยครับ
You since you were a child.
ดูครับนี่คือโปรเจคเตอร์ Full HD นะครับคุณผู้ชมครับ
You
Full HD ครับ
You always have.
อ่ะมาดูกันเลยครับ เดี๋ยวไปดูเรื่อง อื่นๆกันครับ
There's an answer to your disease. You'll find it.
อ่ะมาดูกันเลยครับ มาดูโปรเจคเตอร์แสงแรงแสงแจ่มครับ Full HD ครับ นี่แหละครับ Full HD โปรเจคเตอร์ของแท้ครับ ดูครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห ดูลำแสงที่ปล่อยออกมาครับ Epson EB หนึ่งเก้าแปดห้า Full HD ครับตัวนี้ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ Full HD เลยครับตัว นี้
The world is arming faster than we can respond.
อือหื อ ดูกันครับโปรเจคเตอร์ระดับ
Where's Doctor Wilson?
Full HD ครับ Epson EB หนึ่งเก้าแปดห้า นะครับ
You're the only one I trust with this.
ความสว่าง สี่พันแปดร้อย ลูเมนครับคุณผู้ชม ครับ
The world's moved on, Commander Bond.
เอาไปฉายภาพยนตร์กลาง แปลงจอยักษ์ได้เลยครับตัวนี้
Two years. So stay in your lane and keep
สิบสอง เมตร นี่สบายชิวๆเลยครับ ดึงได้ถึง สิบแปด เมตรนะครับตัวนี้ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับตัวนี้ ดูกันครับ
I thought you two would get along.
นี่แหละครับโปรเจคเตอร์สเปคสูงนะครับ สี่พันแปดร้อย ลูเมน ความละเอียดนั้น
James.
Full เอช ดี เลยครับตัวนี้ดูกัน ครับ
Fuck you, I missed you. It's the most valuable asset this country has.
ดูครับโปรเจคเตอร์ Full เอช ดีนะครับ
If you feel yourself losing control, I'm not going to lose.
สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ วันนี้นะครับ Sisaket Channel เสนอขายตัวนี้นะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทครับ ถ้าซื้อใหม่ก็เป็นแสนละครับคุณผู้ชมครับตัวนี้สำหรับ Epson EB หนึ่งเก้าแปดห้า ตัวนี้นะครับ เชื่อมต่อมือถือแบบไร้สายได้ด้วยนะครับตัวนี้
Its way out.
ดูครับดูความแจ่มความสว่างครับ
What is it?
You don't know what this is.
James Bond.
โอ้โหสุดยอดครับคุณผู้ชมครับ
License to kill.
Epson EB หนึ่งเก้าแปดห้า นะครับตัวนี้สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับดูครับ
I could be speaking
โปรเจคเตอร์ความละเอียดระดับ Full เอช ดี นะครับตัวนี้
Only your skills die with your body. Mine will survive long after I'm gone.
โอ้โหสุดยอดมากครับ
History isn't kind to men who play God.
โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ สำหรับตัวนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับ เสนอขายนะครับในราคา สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ